เราเป็นแม่ค้าออนไลน์เราซื้อสินค้ามาสต็อกเยอะพี่กินใช้เองไม่ได้คิดว่าจะขายเลยแต่ว่าพอมันตอบโจทย์พี่ถึงไปทำเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเริ่มต้นทำธุรกิจเรามีความรู้สึกว่าถ้าสินค้ามันตอบโจทย์
ครับกับตัวเราเองก่อน
กับตัวเราเองฉันทำตลาดได้
อืม
เพราะว่ามันจะออกมาจากความรู้สึก พอเราบอกต่อ
ครับ
คนที่ได้ใช้สินค้ากลายเป็นว่าพอเขาใช้สินค้าแล้วมันตอบโจทย์กับปัญหาสุขภาพที่เขา
ค่ะ
เออ
เจอมันแก้ปัญหาเขาได้เขาก็อยากจะเข้ามาร่วมรับราคาสมาชิกเสร็จแล้วนะคะเมื่อเขารับราคาสมาชิกเสร็จเขาก็ทำการตลาดได้
อ๋อ อืม
นะคะจากการบอกต่อโดยการบอกต่อของเขาหลายคนไม่ได้บอกต่อเพื่อจะทำธุรกิจแต่เขาบอกต่อเพราะสินค้ามันตอบโจทย์เขาอยากให้คนที่เขารักได้สุขภาพดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการบันไดดาว ผมเชื่อนะครับว่าชีวิตทุกคนเนี่ยล้วนเกิดมาพร้อมความฝันนั้นมากมาย แต่สิ่งที่เราต้องทำให้ได้นั้น คือการทำตามความฝันให้กลายเป็นความจริงครับ
และตลอดเส้นทางแห่งความฝันนะคะก็คงเปรียบเสมือนกับบันไดค่ะที่เราจะต้องก้าวขึ้นไปเรื่อยๆต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆระหว่างทางมากมายมีระยะทางมีความชันและมีความสวยงามที่ไม่เหมือนกันแต่ผู้ที่สามารถพิชิตความฝันนั้นได้ก็เสมือนกับเป็นผู้พิชิตบันไดดาวและก้าวขึ้นสู่ท่ามกลางดวงดาวได้อย่างสง่างามแน่นอนค่ะ
ครับซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคือผู้ที่สามารถพิชิตบันไดดาวก้าวไปสู่ตำแหน่งเกียรติยศและเป็นผู้นำแนวหน้าขององค์กร ต้องบอกเลยนะครับว่าตลอดเส้นทางบนบันไดดาวของเขาเนี่ย ต้องไม่ง่ายเลยจริงๆครับ
และก่อนที่เรานะคะจะไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชม VTR ของเขากันก่อนเลยค่ะ
วันนี้รายการบันไดดาวขอพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับหญิงแกร่งสู้ชีวิต และพิชิตเป้าหมายของตัวเอง จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำระดับแนวหน้าขององค์กรได้ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือคุณปุณณะเกตุสงครามหรือมาดามปู นักธุรกิจตำแหน่งเกียรติยศระดับเพร์ลซึ่งเส้นทางของมาดามปูนั้นเรียกได้ว่าก้าวผ่านทุกวิกฤตมาด้วยความสามารถ และความมุ่งมั่นอย่างเต็มร้อยในการสร้างเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จ รายการบันไดดาว อยากจะพาทุกคนมาเรียนรู้แนวคิดและมุมมอง ว่าทำอย่างไร เราถึงจะมีศักยภาพเพื่อพิชิตความฝันของตัวเราเองได้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ขอต้อนรับสู่บ้านบันไดดาวนะครับและแขกรับเชิญของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณมอสนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป๊อปอายค่ะ ค่ะพี่ชื่อปุณณะเกตุสงครามนะคะมีฉายาค่ะมาดามปูค่ะ
อ๋อพี่มาดาม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ปัจจุบันคือพี่ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเลยนอกจากเป็นนักธุรกิจแกรนด์โกลบอลค่ะ
ค่ะ อืมก็คือทำ
ค่ะ
Grand Global อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะณปัจจุบันนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะพี่ก็ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นธุรกิจ
ครับ
SME เปิดหน้าร้านซื้อมาขายไปนะคะช่วงที่เศรษฐกิจดีก็ดีนะคะแต่ว่าพอเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจมันแย่นะคะแล้วก็เราเจอหลายเรื่องมากเลยเรื่องการขายตลาดออนไลน์มา
ครับ
ตัดราคานะคะ
ค่ะ
เราเจอตลาดออนไลน์หลักๆเลยนะทำให้ตอนนั้นเราคิดว่าไม่ได้ละหน้าร้านที่เรามีอยู่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปขายผ่านออนไลน์นะคะแล้วพอเราไปขายผ่านออนไลน์ตอนนั้นเราก็เจอว่าเฮ้ยเราเป็นแม่ค้าออนไลน์เราซื้อสินค้ามาสต็อกเยอะ
ครับ
นะคะขายไม่ทันก็หมดอายุบางทีขายดีก็เก็บเงินไม่ได้กลายเป็นว่าสต็อกบวมแทนที่จะเราจะได้พึ่งพาเรื่องออนไลน์ก็ไม่ได้นะคะแล้วยิ่งหลังๆมานะคะบอกเลยว่ามาเจอกับโควิดซึ่งหน้าร้านที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะถูกปิดหมดเลยเพราะโควิด
อา อืม
อืม
คือต้องบอกเลยว่ารุนแรงมากพี่ต้องมาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
คือทำการขายไม่ได้เลยทำให้เราได้มีโอกาสนะคะที่จะมาเจอกับธุรกิจที่แกรนด์โกลบอล
อันนี้
หนูแบบขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าอะไรคือที่มาของชื่อมาดามปูคะ
ค่ะ ต้องขอบคุณแกรนด์โกลบอลนะ
ครับผม <chuckles>
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเฮ้ยเราเดินตลาดนะคะเราทำการขายแล้วก็มีคนที่เรารู้จักก็จะเรียกกันเจ๊ปูเจ๊ปู
ค่ะ
อ๋อคือ
พี่ก็มาตั้งฉายาตอนที่เรามาทำออนไลน์
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นเจ๊ปูบางบ่อแล้วในขณะนั้นน่ะเราก็ได้รู้จักธุรกิจ
ครับ
ที่เรามาทำเนี่ยคือแกรนด์โกลบอลนะคะพี่ก็
อา
ค่ะ
เข้ามาทำแกรนด์โกลบอล พอมาทำปรากฏว่าธุรกิจแกรนด์โกลบอลทำให้ความเป็นเจ๊ของเรามันเปลี่ยนเพราะว่าเราทำธุรกิจนี้แล้วเราประสบความสำเร็จเราอยู่ในวงการนักธุรกิจกลายเป็นที่มาของหลายคนบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้ไม่ได้ไปเดินตลาดแล้วนะเจ๊เปลี่ยนเป็นมาดามปูดี
<chuckles> อ๋
<chuckles> เปลี่ยนแล้ว
ไหมเพราะว่าเจ๊ทำธุรกิจนักธุรกิจนะ
อ ค่ะ
มีคนรู้จักเปลี่ยนสถานะมาเป็นหลายคนก็เริ่มมาเรียกมาดามปูค่ะ
เรียกว่า Grand Global เนี่ยทำให้เราได้เป็นมาดามในวันนี้เลย
อืม
ใช่
ใช่ไหม
อืม
เราได้มาจากการทำธุรกิจล้วนๆจากการทำแกรนด์โกลบอลและจากเจ๊ปูมาเป็นมาดามปู
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับผม อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าธุรกิจแกรนด์โกลบอลเนี่ยสามารถเป็นรายได้หลักของเราได้ครับ
พอเราเข้ามาศึกษาแล้วจริงๆวงการเครือข่ายธุรกิจ network เนี่ยมันน่าทำมากมันเป็นอะไรที่แบบว่าฉันสามารถที่จะหยุดทำได้แต่มีคนอื่นเขาทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
พอเรามารู้จักแกรนด์โกลบอลปุ๊บเรามองเห็นว่าโอกาสดีมากเลยนะที่เราได้รู้จักเป็นคนแรกๆช่วงแรกๆแล้วเราดูบริษัทแล้วดูสินค้าแล้วทุกอย่างมันใช่เลยอย่างเงี้ยฉันไปได้นะฉันสามารถที่จะเอาธุรกิจนี้ไปบอกคนที่ฉันรู้จักคนที่ฉันรักทีมเก่าทีมเวิร์กเดิมๆที่เคยทำ
ครับ ครับ ครับ
มีความรู้สึกมันเหมือนเห็นโอกาสที่มันใช่เพราะว่าตั้งแต่รู้จักแกรนด์โกลบอลวันแรกเรากลับบ้านไปแล้วก็คุยกับแฟนคือมากับแฟนนะคะมาครั้งแรกเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณพี่ต้อมชัยการ
อา ผม
ค่ะ
เป็นคนที่ให้โอกาสนี้กับพี่นะคะพี่ต้อมชวนพี่ให้มาดูสินค้าตัวหนึ่งซึ่งเห็นว่าเจ๊ปูน่าจะทำได้เพราะเจ๊ปูเป็นคนที่ ชอบขายทำออนไลน์
ค่ะ
อ่าฮะ
วันนั้นมาดูครั้งแรกก็ยังไม่ทราบว่านี่เป็น network
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยว่านี่คือ network แต่ได้ซื้อสินค้ากลับไปลอง พอดูปุ๊บเฮ้ยถ้าเราได้ลองสินค้าตัวนี้แล้ว
ครับ
ถ้าฉันหายจากอาการที่ฉันเป็นหรือมันดีขึ้น
เออ
เฮ้ยจะขาย นึกออกไหมคะ
อืม
เราเป็นแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ
ตอนที่พี่ทำออนไลน์เป็นแม่ค้าออนไลน์
ครับ
พี่กินใช้เองไม่ได้คิดว่าจะขายเลย แต่ว่าพอมันตอบโจทย์พี่ถึงไปทำเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเริ่มต้นทำธุรกิจ เรามีความรู้สึกว่าถ้าสินค้ามันตอบโจทย์
ครับกับตัวเราเองก่อน
กับตัวเราเอง ฉันทำตลาดได้
อ
อื
เพราะว่ามันจะ
ื
ม
ม
ออกมาจากความรู้สึก
ค่ะแล้วเป้าหมายในการใช้ชีวิตของมาดามปูเนี่ยคืออะไรคะ
เป้าหมายในชีวิตของพี่เนาะพี่ก็
ครับ
อยากจะพี่เป็นคนหลั่นล้า ชอบเที่ยวนะคะใช้ตังเก่งนะคะ
ค่ะอาค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ชอบแต่งตัวนะคะมีไลฟ์สไตล์เป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นคนออกบิดใจขี้เกียจนิดนึงที่จะไปทำงานหนักๆ แต่ถามว่าลุยได้ไหมลุยได้เพราะฉะนั้นน่ะเป้าหมายชีวิตเราอ่ะเราอยากจะมีตังค์แล้วก็
ลุยได้ ครับ
เคลียร์หนี้สินหมด แล้วก็สามารถใช้ชีวิตแบบอิสระได้
ครับ
จุดเด่นของการเข้ามาเป็นสมาชิกแกรนด์โกลบอลคืออะไรคะ
คือที่เรามีแก๊สนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นระบบการเรียนรู้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าใน
ค่ะ
G4 เนี่ยมีตรงนี้สำหรับคนที่เข้ามาแบบ ยังไม่เป็นยังไม่รู้วิธีการทำการตลาด
อื ม
วิธีการเป็นนักธุรกิจวิธีการขายนะคะไม่ว่าคุณจะมาแบบไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในแก๊สเนี่ยมีระบบเรียนรู้ให้คุณ มันดีมากๆเลยสำหรับคนที่บอกว่าเข้ามาปุ๊บแล้วทำไม่เป็นเลย แล้วฉันจะพาคนอื่นมา
ค่ะ
ฉันทำไม่เป็นแล้วฉันจะสอนเขาได้เหรอ
อา ค่ะ
ไม่ เพราะที่เราคุณแค่พาเขาเข้าระบบ
อืมอย่างนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่เลยค่ะ แค่คุณเป็นคนที่เป็นสมาชิกแกรนด์โกลบอลเท่านั้น
อ๋อแค่เป็นสมาชิก
ใช่ ก็สามารถเข้าเรียนรู้ในระบบส่วนกลางบริษัทได้เลย
ค่ะ ฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีค่ะ
แผนการตลาดและแผนธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะแล้วราคาสินค้าแพงไหมคะ
ถ้าแผนธุรกิจของแกรนด์โกลบอลนะพี่ปูมองว่าแผนธุรกิจที่นี่เป็นแผนที่ทำง่ายทุกคนทำได้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทุกคนขายของไปโดยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ขายตัวเองขายโน่นขายนี่ทำเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าแผนรายได้ในแผนการตลาดของแกรนด์โกลบอลจริงๆบอกเลยว่าเป็นแผนที่หาได้ยากมากๆเลยในตลาด network นะคะราคาสินค้าของแกรนด์โกลบอลต้องบอกว่าเป็นราคาที่
อืม
คนซื้อใช้ได้
จับต้องได้
ใช่จับต้องได้ค่ะสินค้าของเรานะเป็นราคาหลักร้อยแต่เกรดพรีเมียมมากเลยค่ะ
ค่ะ อืมโอ้โฮค่ะราคากับคุณภาพของสินค้านี่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามาก
ค่ะ คุ้มค่ามากค่ะน้องป๊อปอายค่ะ
ค่ะ
ครับผมและนี่คือแนวคิดการทำธุรกิจของมาดามปูนะครับซึ่งเป็นสมาชิกระดับผู้นำเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูการพูดถึงเรื่องสินค้าของ Grand Global ว่าใช้แล้วเป็นยังไงทำไมถึงกล้าบอกต่อเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของรายการบันไดดาวแล้วค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือสินค้าที่มาดามปูเนี่ยได้ลองใช้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความรู้สึกค่ะ ที่หลังจากได้ใช้สินค้าของ แกรนด์โกลบอล เนี่ยมาดามปูรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
เอาเป็นทีละตัวนะคะน้องพี่ปูเลือกตรงคอคอฟฟี่นะเอาจริงๆตอนแรกพี่ปูคือเลิกดื่มกาแฟมาแล้วด้วยเรื่องปัญหาสุขภาพ
ทีละตัวก็ได้ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะ
พอเราได้รู้จักธุรกิจแกรนด์โกลบอลเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยกาแฟมันหอมตอนแรกเลยนะคะ
อื ม
ครับ
คือกาแฟหอมเข้ามาอยากดื่มนะคะอยากดื่มก็เลยอ่ะลองดื่มตอนแรกคือมาประชุมนะคะแล้วก็ได้ดื่มกาแฟติดใจในรสกาแฟอันดับแรกเลยคือความหอม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ความหอมทำให้เราอยากดื่มแต่พอเราดื่มแล้วกลายเป็นว่าเราดื่มต่อเนื่องมา
ครับ
อื
เรื่อยๆนะคะดื่มต่อเนื่องมาเรื่อยๆ3
ม
เดือน
ค่ะ
นะคะ3 เดือนเรารู้สึกว่าเอ๊ะในส่วนของหลายๆเรื่องที่เราเจอปัญหาปวดส้นเท้าอะไรพวกนี้ค่ะปวด
อื
ครับ
ม
น่องปวดขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บอกว่า มันดีขึ้นอาการทุเลาลงเยอะไปเลยในนี้มีสมุนไพร10
อืม ค่ะ
ชนิด
อื
นะคะและสมุนไพรแต่ละตัวนะต้องบอกว่ามีแต่ตัวเด็ดๆอย่างถังเช่าสีทองอย่างเงี้ยเอาจริงๆอ่ะให้ไปซื้อถังเช่าสี
ม ค่ะ
โอ้
ทองมากิน ไหวไหมคะน้องป๊อป
ไม่ไหว
ไม่ไหว
อาย
ค่ะ
ครับ
ต้องกินตลอดกินทุกวันอย่างเงี้ยแล้วแถมมีโสมด้วย
ราคาสูงเลย
ครับ
นะมีเห็ดหลินจือแดงอีกโอ้ย3ตัวนี้ไม่มีปัญญาซื้อทานแน่ๆเลย
เออ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าเป็นธรรมดานะ
แพง
ค่ะ
แต่ว่าพอตัวคอคอฟฟี่เนี่ยได้นำส่วนผสมของสมุนไพรต่างๆนะคะถึง10ชนิดมาซึ่งตัวพี่เองบอกว่าคือเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพมาเราจะดูแลสุขภาพเราพอจะรู้เรื่องของสมุนไพรทั่วๆไปอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ค่ะแล้วในตัวเซนทาน่าล่ะ
ก็ ถ้าเป็นตัวเซนทาน่านี้ก็คือพี่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องไม่ถึงกับใส่แว่นแต่คือเจอ
ค่ะ
อ๋อ
แสงแดดจะแสบตา
อา
มากนะคะแล้วก็เป็นแพ้แสงแพ้ลมอันนี้คุณหมอบอกอยู่แล้วคือมีต้อเล็กๆแต่ว่าไม่ถึงกับต้อง
ค่ะ
ครับ
ผ่าตัดนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราเจอก็คือเวลาที่เราเนี่ยเจอแสงแดดมากๆเนี่ยเราขับรถนะคะเจอแสงแดดมากๆมันจะแสบตาถึงขั้นน้ำตานี่คือออกมาเป็นเยอะมากแล้วเราไม่
ค่ะ อืม
โอ้โฮ
สามารถขับรถต่อได้พี่จะต้องแวะปั๊มแล้ว
ค่ะ
เพื่อ
ต้องไปทำการล้างหน้าหรือเอา สำลีแผ่นนะคะไปแปะกับไปซื้อน้ำเย็นๆมาชุบแล้วก็ต้องนอนพักสายตา
ครับ
อืม
คืออันนี้มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากเราแพ้แสงแดดแล้วมันอักเสบขึ้นมานะคะแบบกระทันหันแล้วคือเราจะต้องคุณหมอต้องให้เราหยอดน้ำตาเทียมอยู่ตลอด
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เราไม่ชอบ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันคือมันแต่เราไม่ชอบทำมันต้องมาหยอดมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันยุ่ง
อืม
นะคะใช่มันยุ่งยากแล้วก็คือถ้าหยอดแล้วช่วงแรกๆเราหยอดมันก็ดีแล้วหลังจากนั้นมันก็ต้องทำอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ยาก ค่ะ อาค่ะ
พี่ก็เลยไม่ชอบนะคะแล้วก็เจอปัญหานั้นพอมีเซนทาน่าปุ๊บเราไป
ค่ะ
เราเอาเซนทาน่าไปใช้ เพราะว่าพอสมัครแล้วเราก็ได้ใช่ไหมคะเราก็สินค้าไปทดลอง
ค่ะ
บอกเลยว่ากล่องแรกรู้เรื่อง
อือ
ยังไงครับ
คืออาการที่แสบตาเดิมอะค่ะ
หือ
ครับ
ไม่มีหายไปเลย
คือหายไปเลยครับอยู่ๆก็หายไปเลย
หายไปเลย หายไปเลยค่ะอันนี้คือหายไปเลยนะแค่กล่องเดียว
แค่หนึ่งกล่องใช่ไหมคะ อ๋อ
ที่เห็นชัดเลยสำหรับพี่คือ
อ๋อ
ตาที่มันมีอาการแสบรุนแรงจนแบบว่าน้ำตาร่วง
ลดน้อยลง
แล้ว
ครับ
ค่ะ
เคยเห็นไหมที่เขาบอกว่ามันเหมือนตาเป็นควันควันตามัวมัวเหมือนขาวๆ
อา
อื
เวลาเรามองไปแล้วมัน
ม
มัน
เหมือนควันอยู่อ่ะ
เหมือนมีหมอกมา
แต่ช่วงนี้คนไทยเป็นกันเยอะ
ใช่
อืม
นะคะเพราะว่าแสงแดดบ้านเราตอนนี้มันแรงมากจริง
ใช่ ใช่ค่ะ มันเหมือนมีหมอกเลยอ่ะ
ครับ
ๆค่ะ
นั่นแหละแล้วแต่ถ้าเป็นอาการนั้นต้องล้างตา ถ้าล้างแล้วจะ
ค่ะ
อา
หายนะคะ แต่ตอนนี้พี่ไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็นแสบตาหรือมีควันออกจากตา
หายไปเลย
หายไปเลยค่ะ
แล้วในตัวซากุล่ะคะ
ตัวซากุนี่ต้องบอกว่าเป็นพระเอก เพราะว่าอย่าง
เป็นพระเอก
พระเอกเลย
ที่
เลย
เหรอครับ <chuckles>
<laughs> พี่เป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพมาตลอดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ซื้ออาหารเสริมมาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อเป็นคนทานอาหารเสริม
อื
เป็นคนที่
ม
อยู่แล้ว
ทานอาหารเสริมมาประจำ แล้วตอนที่เราขายออนไลน์เราก็ต้องทดลองกับตัวเองนะคะใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอเรามาเจอซากุต้องบอกว่ารสชาติสุดยอด
โอ้โฮ
อื มค่ะ
รสชาติดีมากนะคะ แล้วก็เราชงทิ้งไว้นานๆก็ไม่เป็นวุ้น
ด ครับ ไม่เป็นวุ้นด้วย
ค่ะ
ใช่ เหมือนเราได้ดื่มเครื่องดื่มแบบโอ้โหได้
น้ำผลไม้
ผลไม้สักอย่างหนึ่งเงี้ยครับ
<laughs> ใช่ค่ะ รสชาติดีนะคะ แล้วก็ที่ชอบมากเลยคือในตัวซากุดีท็อกตัวเนี้ย
ครับ
มีส่วนผสมของเอนไซม์
ค่ะ
ซึ่งตัวเอนไซม์เนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามันดีมากๆกับอวัยวะภายในร่างกายของเรา ตัวซากุเนี่ยหลักร้อย
ครับ
รสชาติดีนะคะ
อา
กินแล้วดูแลระบบขับถ่ายเราดี
ครับ
และยังมีเอนไซม์ที่ช่วยดูแลระบบภายในเราให้ทำงานเป็นปกติ
ค่ะ
ต้อง
อืม
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดของ
เป็นพระเอกเลยของคุณพี่เลยตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่มีปัญหาเรื่องนี้มานานมาก
เรื่องขับถ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
ที่สินค้า3ตัวเนี้ยที่คุณพี่ได้ลองเนี่ย
ค่ะ
แล้วคุณพี่ได้บอกต่อ
โอ้ใช่เลยนะคะ
หรือเปล่า
พี่ได้บอกต่อแน่นอน พี่บอกต่อทุกตัว
ครับ
นะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จกับการบอกต่อทั้งในส่วนของตัวสินค้าและแผนการตลาด
ครับผม
ค่ะ
ในส่วนของสินค้าเราบอกต่อง่าย
อืม
อย่างเช่นกาแฟฐานตลาดลูกค้ากว้างมากนะคะเอาเป็นว่าบางทีเรายังไม่ทันถามว่าดื่มกาแฟไหมแค่เราชงอะค่ะ
ครับ ใช่เพราะคนดื่มกาแฟ กลิ่นก็มาใช่ไหมครับ
ค่ายกลิ่นมา ยังไม่ทำการตลาดเลยค่ะกลิ่น
ครับ
ค่ะ
กาแฟไปทำการตลาดก่อนแล้วค่ะน้องมอส
ต้องถามแล้วว่า
<laughs> สินค้า
ใช
ก่ลิ่นอะไรอ่ะ
ทำให้ตัวเอง
ค่ะใช่เขาจะบอกว่ากลิ่นอะไรเราต้องบอกเลยว่า พี่นี่คือกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ
อืม
อ๋อ
เราจะให้ดื่มเลยค่ะพี่สายเปย์ค่ะ
ครับ
พี่ชงให้ดื่มเลยค่ะ
โอ้โฮสายเปย์
ให้ทดลองเลย
<laughs> ใช่ให้ทดลองเลยค่ะ ให้ทดลองนะคะ อย่างตัวอย่างเซนทาน่าเนี่ยเราก็จะดูลูกค้าแหละว่า
ครับ
เขาอ่ะมีปัญหาคือส่วนใหญ่แล้วคนที่มีปัญหาจริง ๆ แล้วอ่ะคนเล่นโทรศัพท์เยอะเล่นโน้ตบุ๊กดูจอคอมพวกนี้ก็มีปัญหาแล้วนะคะ
ครับ ก็คือแสงจาก
ก็เรื่องแสงที่มันทำลายสายตาเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวเซนทาน่าเขาบำรุงชะลอ
ค่ะ
ครับ
นะคะเขาบำรุงด้วยชะลอด้วยทำให้สายตาเราเนี่ยนะคะถนอมให้ใช้งานได้
อืม ค่ะ
ได้นาน
นาน ต้องบอกเลยนะว่าคนเราอ่ะถ้าตาบอดแล้วคือโลกมืดไปหมดแล้วนะมันคือจบแล้วนะคะ
ค่ะ โอ๊ยน่ากลัวมาก
ๆครับ
นั่นแหละค่ะก็เลยต้องบอกเลยว่าอย่ามองข้ามเพราะทุกวันนี้เราทำลายสายตาวันหนึ่งไม่รู้กี่ชั่วโมง
ครับ เยอะมาก
ค่ะเท่าที่ฟังนี่เหมาะกับคนในยุคนี้มากๆที่แบบเล่นมือถือตลอด
ใช่ เหมาะมาก
อืม
เวลา
เหมาะมากค่ะเพราะทุกวันนี้เราอย่างตัวเซนทาน่าบำรุงสายตาเนี่ยเราขายได้ตั้งแต่รุ่นลูกแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะจนถึงแบบว่ารุ่นที่เขามีอายุเยอะ
ค่ะ
ผมมอง
แล้ว
ใช่
ว่าได้ทุกวัยเลยนะ
ทุกเพศทุกวัย
ใช่ได้ทุกวัยได้ทุกวัยจริงๆ
ค่ะ
แล้วผลลัพธ์ในการบอกต่อสินค้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
พอเราบอกต่อ
ครับ
คนที่ได้ใช้สินค้ากลายเป็นว่าพอเขาใช้สินค้าแล้วมันตอบโจทย์กับปัญหาสุขภาพที่เขา
ค่ะ
เออ
เจอมันแก้ปัญหาเขาได้เขาก็อยากจะเข้ามาร่วมรับราคาสมาชิกเสร็จแล้วนะคะเมื่อเขารับราคาสมาชิกเสร็จเขาก็ทำการตลาดได้
อ๋อ อืม
นะคะจากการบอกต่อโดยการบอกต่อของเขาหลายคนไม่ได้บอกต่อเพื่อจะทำธุรกิจแต่เขาบอกต่อเพราะสินค้ามันตอบโจทย์เขาอยากให้คนที่เขารักได้สุขภาพดีเราเจออะไรที่ดี
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เราจะบอกทันทีโดยที่การบอกของเราเรื่องธุรกิจไว้ที่หลังนะโดยส่วนใหญ่นะบอกคนที่เรารักถูกปะ
อาครับ
ค่ะ
แต่มันกลายเป็นว่าธุรกิจแบบธรรมชาติ เราจะได้การทำธุรกิจพ่วงเข้ามา นี่แหละเลยทำให้เราเติบโตได้ง่าย
ค่ะ
ครับ
กับการทำแกรนด์โกลบอลค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้มาดามปูนะคะช่วยฝากอะไรนะคะถึงคนที่อยากมีรายได้เสริมให้ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองเข้ามาทำความรู้จักกับแกรนด์โกลบอลหน่อยค่ะ
คือวิธีง่ายๆเลยนะคะเริ่มจากตัวเรา
ครับ
นะคะส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเราจะไปบอกใครอ่ะมันจะได้
ค่ะ
inner มากที่สุดที่ตัวสินค้าคุณจะต้องเป็นคนที่ใช้มันก่อน
อืม
ค่ะ
นะคะเมื่อคุณได้ใช้สินค้าแล้วกล้าการันตีว่าสินค้าแกรนด์โกลบอลถ้าคุณได้ใช้คุณบอกต่อได้แน่นอน
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันตอบโจทย์อย่างที่บอกค่ะแล้วราคาสินค้าของเราเป็นราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้วันนี้แค่คุณสมัครกับเราคุณรับกาแฟไปแล้วสมัครแค่ 300 บาทค่ะรับคอกาแฟไปทำการตลาดได้เลย
ค่ะ
ครับ
เป็นนักธุรกิจที่สามารถเป็น
อืม
member มีผังสายงานมีรหัสสมาชิกซื้อกล่องเดียวคุณก็ได้ราคาสมาชิกแล้วคุณก็เอาไปทำการตลาดได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ง่ายมาก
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 นะครับผม
เสียแค่300
ถูก
ได้สินค้าทำการตลาดใช่ค่ะ
ได้กาแฟไปกล่องหนึ่ง ค่ะ
ครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณมาดามปูมากๆเลยนะครับที่มาเล่าเรื่องราวในทุกๆมิติของ Grand Global แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากมาดามปูเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่เราล้มหรือเราเจอวิกฤตเนี่ยให้เราสู้ต่อไปแล้วเดี๋ยวโอกาสเนี่ยจะเข้ามาหาเราเองขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องมอส
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องป๊อปอาย
ค่ะและนี่นะคะก็คือตัวอย่างของผู้ที่สามารถพิชิตบันไดดาวนะคะและสร้างความสำเร็จได้ด้วยหนึ่งสมองสองมือของตนเองนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะอย่าละทิ้งความฝันและจงลงมือทำให้สำเร็จขึ้นมาให้ได้ค่ะ
รายการบันไดดาวขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้ดาวทุกดวงก้าวขึ้นสู่บันไดของตัวเองและอย่าลืมนะครับ ถึงแม้คุณจะไปไม่ถึงดวงจันทร์ แต่คุณยังอยู่ท่ามกลางดวงดาวแน่นอนครับ
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับทางช่อง G Entertainment ของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรา 3 คนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องมอสขอบคุณค่ะน้องบ๊อบอา